แพ็คคู่ Infinix Hot สามสิบ ออเดอร์นี้นะคะ สั่งไปเลย สอง เครื่องแบบจุกๆ อันนี้ไม่ใช่โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคน ลูกค้าซื้อ สอง เครื่องเลยค่ะ ออเดอร์นี้เป็นของใครแสดงตัวด่วน พี่โนริคิดว่าจากการที่เป็นชื่อที่สั่งเข้ามาเป็นชื่อของคุณผู้หญิงนะคะ เลยคิดว่าออเดอร์นี้เนี่ยน่าจะสั่งไปให้ลูกนะคะ อาจจะเป็นลูกชายสองคนหรือว่าเป็นแฝดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เลยต้องซื้อของคู่ที่เหมือนกันเนาะ ปกติแฝดเนี่ยก็จะใช้ของเหมือนเหมือนกันใช่ไหม และเนื่องจากการที่สั่ง Infinix Hot สามสิบ เข้ามานะคะ แน่นอนว่าผู้ชายชัวร์ๆเลยค่ะ พี่โนริเลยจะจัดของแถมไปเลยนะคะ สองกล่องนะคะ กล่องแรกเนี่ยมาดูกัน ก็คือจะเป็นโทนสีเขียวดำนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยส่วนมากพี่โนริก็จะให้เป็นของแถมสีดำนะคะ แต่ว่าเห็นกล่อง Hot สามสิบ แล้วเนี่ยไม่ได้ต้องหยิบสีเขียวด้วยนะคะ สีเขียวเหนียวซับเอาไปเลย กล่องต่อมานะคะ ก็จะเน้นเป็นโทนสีเหลืองนะคะ พี่โนริเนี่ยไม่รู้ว่าจะแบบ อันนี้คือพี่โนริเนี่ยคิดว่าจะให้ของแถมอันเนี้ยให้คุณแม่กล่องหนึ่งนะคะ ก็คือจะไม่ได้จัดเซตของแถมให้เหมือนกันนะ เพราะว่ากล่องหนึ่งนะคะ เป็นของแถมแบบแนวของโทนของคุณผู้ชายไปแล้วนะคะ กล่องนี้เลยให้เป็นของคุณผู้หญิงบ้างนะคะ ก็แบ่งๆกันเนาะ บอกเลยว่า Infinix Hot สามสิบ เนี่ยราคาไม่ถึง ห้าพัน นะทุกคน แต่ของแถมเนี่ยมันจะเกินปุยมุ้ย มันเยอะเกินไปแล้วนะคะ แถมเกินของแถมไปแล้วเนี่ย ก็คือให้ไปเลยสองกล่องแบบจุกๆนะคะ อันนี้พี่โนริจับออกมาแบบจัดใหม่นะทุกคน มันจะได้ balance กันนะคะ ขออนุญาตลูกค้าจริงๆ ก็คือพี่โนริเนี่ยตั้งใจแพ็คให้มากๆเลยนะคะ ตั้งใจเลือกของแถมให้ทุกชิ้นเลย บอกเลยว่าจริงๆการแพ็คของแต่ละกล่องของพี่โนริเนี่ย คือทำเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน เพราะว่าอยากให้ของแถมที่ดีที่สุดกับลูกค้านั่นเองค่ะ เน้นเอาแบบลูกค้าใช้งานได้จริงของสวยน่ารักนะคะ แล้วก็วันนี้มาบอกโปรนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง เดือนสุดท้ายแล้วทุกคน ใครไม่ทันเนี่ย จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทมาได้เลยนะคะ มุ